สวัสดีครับ อยู่กับผม Amerald นะครับ ไง <laughs> ไง ชาลีเสื้อของเธอมันดูดีกว่าตอนที่แล้วอีกนะ ตอนที่พวกเราอยู่ที่นี่ โอ้ก็เพราะว่าฉันไม่อยากให้มันเปื้อนดินหรือมันก็เปื้อนเลือดอะ <laughs> โอเค แล้วหนังที่พวกเราเห็นครั้งสุดท้ายล่ะ ตอนที่ฉันกำลังจะกลับบ้าน ซอมบี้ vs ซอมบี้ ใช่ มันเกี่ยวกับซอมบี้อะ มันเป็นความผิดของฉันเองที่หัวฉันไม่ได้คิดถึงตอนที่พวกเราอยู่ที่นั่น คือฉันคิดเกี่ยวกับเรื่อง อื่นๆ ฉันพลาดสิ่งนี้ไป เธอก็รู้ดีนี่ว่าฉันไม่ได้ทิ้งเธอหรอก ก็เพราะว่าฉันด้วย ก็เพราะว่าไม่ใช่เธอหรอก ฉันอยากหนีออกไปจากทุกอย่าง ฮ่า เธอมาแล้ว เอาไปเลยค่ะ แต่พวกเราไม่ได้ ฉันก็เคยสั่งมาก่อน ก่อนที่เธอจะมา <laughs> โอเค ก็ได้ ฉันยังคงจำไม่ได้เลย เรื่องอะไร ฉันจำไม่ได้เลยว่าเธอพูดอะไรเมื่อคืนนั้น ฉันรู้มันสำคัญกับเธอ ฉันรู้ว่ามันคือเหตุผลที่ทำให้เธอคิดเรื่องของฉัน แต่ว่า ฉันจำไม่ได้เลย โอเค ฉันรู้ว่ามีหลายสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนั้น ฉันรู้ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมเธอบอกฉันไม่ได้ล่ะ โอเคช่างมันละกัน หรือมันไปเถอะ คุณผู้หญิง โอ้ ขอบคุณค่ะ ชาลี ฉันยังไม่เข้าใจเลยว่าเธอหนีออกมาได้ยังไง โดยที่ไม่บาดเจ็บ ฉันไม่ได้ เอ๊ะ หลังจากคืนนั้น ฉันต้องหนีออกไป ฉันต้องทิ้งทุกสิ่ง ทุกอย่างเลย ชีวิตของฉันก็โดนล่าโดยที่มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ฉันต้องการคนที่แตกต่างกัน ฉันต้องทำหรือฉันจะเป็นบ้า แต่ว่าฉันเป็นชาลีของเธอตลอดไปไม่ได้แล้ว ฉันก็เป็นแค่เด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงที่โง่เขลา โอ้ย ฉันไม่เคยคิดหรอกว่าเธอจะเป็นพวกมัน แต่ว่าฉันก็ยังเป็นฉันอยู่เหมือนเดิม นี่นายไม่รู้จริงหรือ ฉันเห็นเธอตาย แล้วก็ฉันก็ดีใจมากที่ฉันมีชีวิตอยู่กำลังบอกว่าฉันมีชีวิตอยู่ จอร์จได้โปรดเถอะ ฉันไม่เข้าใจ ถ้าเกิดนายไม่คิดว่าฉัน แล้วนายจะคิดยังไงล่ะ แล้วจะมีใครรอดมาได้ล่ะ ฉันก็คิดเรื่องมากนะ แล้วก็ต่อเนื่องด้วย ฉันขอเดานะ ว่าเธออยู่กับแซมมี่ แซมมี่ตายแล้ว ใช่ ฉันก็แค่เห็นแซมมี่นี่ แซมมี่ถูกลักพาตัว ไม่ได้ถูกฆ่า ไม่อยากจะเชื่อเลย แล้วก็แซมมี่อาจจะเป็นภาพหลอนก็ได้ แซมมี่น่าจะอยู่กับ ผู้หญิง หรือไม่ก็ จอห์น นายพาฉันไปที่หลุมศพแซมมี่จำได้ไหม ฉันพาเธอไปที่โบสถ์แต่ฉันไม่เคยเห็นหลุมศพแซมมี่เลยหรือพ่อของเธอด้วย งั้นก็ไปดูดีวันหลังอะมันเหมือนพวกเขาไม่ได้ไปไหนเลย ป้าเจเตือนฉันเรื่องไม่ให้กลับมาที่เฮอริเคน เธอบอกว่ามี3จุดประสงค์ที่นั่น แล้วป้าเจนล่ะเป็นไงบ้าง ป้าของเธอหรือ ฉันเดาว่าเขาอะน่าจะย้ายออกไปตอนที่เธอมาอยู่ที่โดม ฮ่อฉันไม่ได้พบเธอมาหลายครั้งแล้ว เธอน่าต้องการให้ฉันช่วยเหลือ เธอก็รู้ เธอพาฉันกลับบ้านนะตัวฉัน แล้วก็ทำความสะอาดตัวฉัน แต่ ฉันคิดว่าเธอจำไม่ได้อีกนะ เฮ้ย ฉันจำไม่ได้ ฉันตื่นมาในบ้านของเธอ แล้วก็เธอบอกทุกอย่างเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วเธอก็ทิ้งเธอหรือว่าเธอทิ้งป้าเธอกันแน่ ฉันสับสนแล้วนะ ฉันอยากรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน ฉันไม่รู้ หลังจากนั้น โห เดี๋ยวมีหนังเรื่องซอมบี้กำลังจะเริ่มในอีก15 ทีนี้ แล้วก็มีโรงหนังใหม่อยู่ไม่ไกลที่นี่ แล้วเอาไงดีล่ะ จะลองดูกันหรือเปล่า โอ้ไม่ได้หรอก ฉันมีงานต้องทำ มันจะเป็นมาก เวลาอื่นหรือ อ่าฮะ ใช่ ใช่เธอหรือเปล่า ชาลีของฉันหรือเปล่า ฉันก็ถามตัวเองนะ เป็นเวลาหลายเดือนแล้ว แล้วก็ได้พบกับเธอครั้งแรก มันเหมือนไม่เป็นความจริง เหมือนความฝันเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> ฮะ โอ้ไม่เอานะจอน ก็แค่คนใส่เสื้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ